คุณครับพี่บีมครับวันนี้มาร่วมงานก็คือร้องเพลงในรอบหลายเดือนเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับเอ่อจริงๆก็คืออาจจะตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่เนาะอ๋ออ๋อมีอีเวนต์ปะปายมีอีเวนต์ได้ร้องในอีเวนต์ปะปาย
นิดๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับก็ก็รู้สึกดี <laughs> นานนานๆทีถึงจะได้แบบว่ามามาเขาเรียกอะไรมาทั้งครอบครัวแบบนี้ครับ
แต่เหมือนน้องๆก็แบบแฟนคลับแน่นขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้มีแบบปีกเปิกมาเลยปุ๊บ
ๆมีปีก
อ๋อมีปี ปีกติดเงิน
เออปีก
ครับผมก็รอตอนที่มันเป็นกำแพงอยู่ครับ
โอ้โห
กำแพง
เออ
พี่บีมพี่ออยอย่างช่วงปีใหม่เขาดาวน์งานน้องก็จะยังมีแน่นอยู่ไหมครับตลอดไปจนถึงช่วงช่วง
หมายถึงงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่มีงานนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่ได้มีงานแล้วมีมีพ่อไป
แผนเที่ยวละ
งานเที่ยว
ไปร้องคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ ลูกลูกก็ส่วนใหญ่ปิดเทอมแล้วในช่วงปิดเทอม
ก็ใช่เดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะเราก็หากิจกรรมให้ทำ
แล้วกะว่าจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เล็งให้ลูกทำเลยครับ
ใช่
ก็คือ
น้องอยากทำอะไร
อยากทำอะไรใช่ไหมเขาก็อยากจะเล่นแหละแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวแบบธรรมชาติสักหน่อยนึงให้เขาไปคลุกดินคลุก่ทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
อย่างล่าสุดน้องคนแฝดเล็กก็คือแบบว่าปีหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการเป็นไงบ้างครับ
อยู่นี้ก็คือพูดเก่ง ไม่ไม่ไม่ได้พูดเป็นคำอย่างนี้นะเหมือนว่า
เขาพยายามฝึกออกเสียง
ใช่ครับก็จะพยายามเออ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 อะไรออกมาอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ
อ่ะ
ประมาณแบบว่าเขารู้ว่าแบบ เขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรแล้วก็บอกเราได้ว่าแบบจะเอาอันนี้จะเอาอันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดื้อด้วยครับนิดนึง
เขาเรียกเขาเรียกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลย ไม่ยังไม่ได้เรียกแต่ว่าเขารู้ถ้าออยบอกว่าเอาอันนี้ไปให้พ่อพ่อเขาก็มองไปเลยว่าพ่ออยู่ไหนแล้วเขาก็เดินไปให้เขาจำได้แล้วว่านี่คือพ่อนี่คือแม่นะนี่คือป้าโน้ตป้าปุ๊กจำจำได้หมดแล้ว
จำได้จำได้
เลี้ยงง่ายกว่าตอนแฝดแฝดโตไหมครับ
ออยคิดว่าเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ซีเรียสเท่าถ้าเป็นแฝดโตอย่างเงี้ยถ้าโตแค่นี้นะเราจะต้องเดินประกบตลอดเวลาเลยเพราะกลัวเขาจะชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำได้
เออ
เดินไป เดินไปลูก
อ่ะหลังจากก็มีแบบว่าหลายคนแบบมีลุ้นว่าจะมีคนที่ห้าอะไรคนที่ห้ามาต่อหรือเปล่า
อ๋อที่ไปสัมภาษณ์พี่วูดดี้ จริงๆก็คือเราแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่ายังมีตัวอ่อนเหลือแต่ว่ายังไม่คิดจะใส่ตอนนี้
เหลือ
เออคิดคิดว่าแบบ
คือเอาจริงๆอ่ะก็คือคิดว่าคงมีสี่คนละค่ะ
อ่า
แต่พอเราพูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไปเปิด
เออ
แต่สมมติว่าในอนาคต เกิดแบบลูกโตแล้วเหงาอยากจะมีเพิ่มก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ลูกโตนี่โตกี่ขวบที่รัก
ไม่รู้
โตแบบเพราะนี่เราก็สี่สิบกว่าแล้วเข้าใจปะ
มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างค่ะมันไม่ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมีแล้วมันมีได้เพราะว่าพอท้องแฝดสองท้องอ่ะ
ใช่
เราคิดว่าข้างในก็คงจะพังมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะมันจะท้องอีกท้องหนึ่งออยคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ไหวหรือเปล่า
แต่คือณตอนนี้ที่คุยกันนะหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนใช่แล้ว
สมบูรณ์แล้วเนี่ย
เออ
ครบครบถ้วน
แต่อีกตัวนึงก็ยังเก็บไว้อยู่เห็นไหมคนก็เลยแบบเอ๊ะตกลงยังไง
เออ เออเออเออ
เป็นเรื่องของอนาคต
แล้วตอนนี้ก็คือแบบ happy กับมันใช่ไหมก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็
ไม่ใช่แค่เรานะคะผู้ช่วยทุกคนก็เหนื่อยหมด แต่ก็เป็นเหนื่อยที่ ถูก
ลูกเรา
ขยันพูดขยันพูดมาด้วย
ลูกเรามันบอกว่ากลับบ้านดีๆนะครับบอกแฟนคลับ
เมื่อกี้ให้พูดไม่พูดหรอก
เออเออเออ อืมไอเรื่องไอเรื่องหนึ่งเรื่องเพิ่งวันเกิดที่บิ๊กไป
ครับ
เรียกมา
เออพี่บีมเป็นไงบ้าง
อ๋อครับ ก็เป็นก็วันเกิดบิ๊กก็ คือเราก็ นี่แหละอยากอยากจะอวยพรวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เล่าเรื่องราวในชีวิตอะไรเงี้ยสัพเพเหระจริงๆก็เป็นเรื่อง ไม่รู้อะไรก็เขียนมาเขียนมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับเออแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าเวลาคนอ่านแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงบรรยากาศแล้วก็ ผมว่ามันดีอ่ะมันดีกับการมันเขียนออกมามันดี
แต่คือหลายคนก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังจดจำอยู่อันนี้ก็
ใช่ดีดีใจมากที่แบบว่ามีคนเข้ามาอ่านแล้วก็คิดถึงน้องมันก็รู้สึกดีครับก็ประชาสัมพันธ์เลยวันที่เก้าก็เขามีทำบุญทุกปีครบรอบวันใช่ครับที่ที่เขาเสียเขาจะมีทำบุญทุกวันที่เก้าธันวาทุกปีแต่ปีนี้ผมอาจจะไม่ได้ไป
วัดหนามแดง
ก็พูดพูดไว้ก่อนว่าแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าฝากทุกคนด้วยว่าถ้าเผื่อมีโอกาสไปไปไปร่วมทำบุญให้บิ๊ก
อย่างตัวพี่บีว่าคือยังจดจำวันเก่าๆที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับบิ๊กได้อะไรได้ได้ดีเลยใช่ไหมพี่
เอาจริงนะมันความจำอ่ะมันเริ่มเลือนลางแล้วอ่ะมันผ่านมาแบบหลายปีมากแล้วอ่ะจะสังเกตว่าเวลาผมผมเขียนเล่าหรืออะไรเงี้ยผมก็เล่าเรื่องชีวิตปัจจุบันผมแหละผมก็แค่อยากเล่าชีวิตปัจจุบันให้เพื่อนฟังหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เหมือนเป็นหมุดหมายอะไรบางอย่างเหมือนกันกับกับตัวผมเองว่าว่าแบบอยากจะเขียนบรรยายช่วงชีวิตปีนี้ใส่ลงไปแต่ว่าเล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย ก็ดีครับ
โอเค ขอบคุณ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นความบังเอิญเขาทำการบ้าน
มันเริ่มจาก อ่า
เมื่อสองงวดที่แล้วสองงวดที่แล้วเขาทำการบ้าน เอ่อครูให้เป็นตัว L แล้วเขาก็เขียนยังไงก็ไม่รู้ว่าตัว L พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็มันติดกันแล้วมันกลายเป็นเลขสิบสี่แล้วบีมเขากำลังไลฟ์อยู่ก็มาส่องดูก็แบบอุ๊ย ก็พูดเล่นขึ้นมาว่า เป็นเลขสิบสี่นะคะทุกคนแล้วมันออก
เราไม่ได้บอกเราไม่กล้าบอกบอกแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อนแล้วบอกว่าให้ตีกันเอง
แล้วพอ ตีกันเองอ่าเสร็จแล้วพองวดที่ผ่านมาเขาออกเก้าหนึ่ง
อืม
น้องพีก็อีกแล้วนางทำการบ้าน ครูให้ให้วงกลมเลขเก้าแล้วในนั้นนะมันก็จะมีตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วเขาก็ให้เด็กวงกลมให้เลขเก้า
ครับ
เขาก็วงเลขเก้าเลขเก้าแล้วก็มีอยู่วงหนึ่งอะนางวงใหญ่ไปคุมเลขหนึ่งกับเลขเก้าแล้วเขาก็บอกว่ามีดูสิอันนี้น้องพีวงใหญ่เลย เสร็จแล้วออยก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากลัวว่าคราวที่แล้วถูกเดี๋ยวคราวนี้คนจะแทงหนักแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บกันอะไรเงี้ยก็รู้กันเองในในครัวเรือนปรากฏว่าป้าป้าทุกคนก็คือ
เอาไปแทง ใช่
ลอตเตอรี่ต่าง ไม่ได้เล่นเพราะเรารู้สึกว่าถ้าฉันเล่นก็คือไม่ถูกหรอกแต่คนอื่นจะไม่ถูกไปด้วยเลย
ไม่ ใช่ใช่เดี๋ยวจะไม่ถูกไปด้วย
ใช่พอไม่ได้เล่นปุ๊บอ่ะป้าป้านานาก็คือ ไม่รับกันไปหมดเลย
พออย่างนี้เนี่ยคนที่ก็คาดหวังมาใกล้ๆหวยจะมาลุ้น
อ๋อแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่างวดหน้าเนี่ยลูกผมปิดเทอมแล้วครับก็ไม่ได้ทำการบ้านแล้ว
ไม่มีการบ้าน
อ๋อไม่มีการบ้านก็ไม่มีเลขครับจบครับไม่ต้องตาม
ก็คือแฟนคลับก็เลยให้ฉายาไปว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่
พีพี เขาบอกจะเอาน้ำแดงมาให้แล้ว
<laughs> ดีครับดีครับสนุกสนุกเนาะอย่าไปเครียดมาก
ใช่ใช่กลัวเหมือนกันเดี๋ยวตามไปตามมาแล้วเดี๋ยวแบบเสียตังค์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ แค่ความบังเอิญนะบังเอิญ
บังเอิญ
โอเค
โอเคโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ออยครับ